โรงเรียนบ้านกุดเรือ ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลกุดเรือ อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 5 ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 168 คน เป็นนักเรียนชาย 85 คน และนักเรียนหญิง 83 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 22 ท่าน นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียน นางเสริมสวย วงศ์ด้วง แนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ของนักเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 COVID-19 โดยทางโรงเรียนบ้านกุดเรือได้กำหนดมาตรการต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข ในการป้องกันการแพร่ระบาดในทุกๆด้าน ทุกมิติ ตาม 6 มาตรการหลักและ 6 มาตรการเสริม ดังนี้ จัดให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล Distancing เช่น การเข้าแถว การจัดที่นั่งในการรับประทานอาหารกลางวัน การจัดที่นั่งในชั้นเรียน เพื่อลดความแออัด คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านกุดเรือ สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า Mask wearing และ Face Shield ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา หรือเมื่อมีการรวมตัวกันทำกิจกรรมต่างๆ มีจุดล้างมือและอุปกรณ์ล้างมือไว้ประจำจุดต่างๆ Hand washing เช่น สบู่ เจลแอลกอฮอล์ ไว้บริเวณทางเข้าห้องเรียน และอาคารที่มีการใช้งานร่วมกัน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถล้างมือได้อย่างสะดวก มีการตรวจคัดกรองไข้และอาการทางเดินหายใจของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกวัน Testing โดยใช้เครื่องวัดอุณหภูมิแบบมือถือและแบบขาตั้งประจำอยู่ที่จุดต่างๆ และวัดอุณหภูมิผู้เรียนก่อนขึ้นรถประจำทางทุกครั้ง ให้นักเรียนใช้เจลแอลกอฮอล์และสวมหน้ากากอนามัยทุกคนระหว่างนั่งรถประจำทางมาโรงเรียน หากพบผู้มีอาการป่วยให้หยุดเรียนหรือหยุดทำงานแล้วพาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลทันที ลดการแออัด Reducing โดยการจัดตารางเหลื่อมเวลาการพักรับประทานอาหารกลางวัน ให้นักเรียนระดับชั้นอนุบาลรับประทานอาหารกลางวันในเวลา 11 นาฬิกา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รับประทานอาหารกลางวันในเวลา 11:30 น.และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รับประทานอาหารกลางวันในเวลา 11:50 น.ซึ่งนักเรียนทุกคนจะต้องมีถาดอาหาร ช้อน ส้อม และแก้วน้ำส่วนตัว มีการรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ทุกวัน เวลา 12:30 น.มีกิจกรรมการแปรงฟันหลังอาหารกลางวัน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนแปรงฟันอย่างถูกวิธี และเพื่อสุขภาพช่องปากที่ดีของเด็กนักเรียน ซึ่งเด็กนักเรียนทุกคนจะต้องมีอุปกรณ์แปรงฟัน แก้วน้ำ และผ้าเช็ดหน้าเป็นของตนเอง ไม่ให้ใช้อุปกรณ์เหล่านี้ร่วมกับผู้อื่น ก่อนการเรียนการสอนช่วงบ่าย ได้มีการจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน เมื่อได้ยินสัญญาณ นักเรียนรู้ว่าต้องสะสมพลังจิตไปพร้อมๆกัน คือการนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบก่อนเข้าเรียน การทำสมาธิย่อมช่วยสร้างความจำที่ดี และสมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับวัคซีน 2 เข็ม จำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 73 ครูที่ได้รับวัคซีนแล้ว 1 เข็ม จำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 27 นักเรียนที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไป ได้รับวัคซีน 2 เข็ม จำนวน 37 คน และนักเรียนที่ได้รับวัคซีนเข็มแรก จำนวน 12 คน ทางโรงเรียนบ้านกุดเรือขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนและผู้ปกครองทุกๆท่าน เราจะก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ